โรงเรียนหนองผึ้งวิทยาคาร สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ตั้งอยู่บ้านเหล่า หมู่ที่ สิบ ตำบลหนองแวง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด บนเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบห้า ไร่เศษ พื้นที่โดยรอบเป็นชุมชนชนบท ประชากรนับถือศาสนาพุทธ และประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้บริหารสองคน ได้แก่ นายบุญส่งจอมหงษ์ ดำรงตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา และ นายบดินทร์ศรีธรรมา ดำรงตำแหน่ง รองผู้บริหารสถานศึกษา มีครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คน นักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบสี่ คน ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา ภายใต้การบริหารสถานศึกษา ด้วยระบบประกันคุณภาพการศึกษา ที่มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และแผนกลยุทธ์ที่ชัดเจน และสามารถปฏิบัติได้จริง โดยจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา ส่งผลให้ผลการบริหารงานด้านต่างๆ บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้เป็นอย่างดี ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการให้การสนับสนุนกิจกรรมทางการศึกษาของโรงเรียน ทั้งด้านงบประมาณและบุคลากร ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากคณะครู ในการดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน คณะครูมีการพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคนิคการสอนอย่างหลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะชีวิต เต็มตามศักยภาพของตน มีการนิเทศติดตามการปฏิบัติงานด้านการสอน ของคณะครูอย่างสม่ำเสมอ ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา บริหารจัดการงบประมาณ การเงิน และสินทรัพย์อย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ มีการกำหนดนโยบายด้านการเงินและสินทรัพย์ และนำสู่การปฏิบัติอย่างจริงจัง และยังได้ระดมทุนเพื่อการพัฒนา ด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนและการเรียนรู้ของนักเรียน โดยได้รับการสนับสนุนจากศิษย์เก่า ผู้ปกครอง และชุมชนเป็นอย่างดี มีระบบการบริหารกิจการนักเรียน และดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่มีประสิทธิภาพ โดยกำหนดนโยบายการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ชัดเจน มีกระบวนการดำเนินงานที่เป็นขั้นตอน ทำให้ครูสามารถลงมือปฏิบัติงาน ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างเป็นระบบ มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นโรงพยาบาลเกษตรวิสัย สถานีตำรวจภูธรเกษตรวิสัย และองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวง เพื่อร่วมปฏิบัติงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่เกิดกับนักเรียน ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ พัฒนาความรู้ของตนเองในตำแหน่งผู้บริหารอย่างต่อเนื่อง จนได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และนำความรู้ที่ได้รับมาปรับใช้ในการบริหารสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนหนองผึ้งวิทยาคาร ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ได้รับผลการประเมินระดับดีเด่นโครงการอิ่มท้อง สมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้รับการประเมินโรงเรียนมาตรฐานสากล ระดับ เอส ซี คิว เอ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลจากการบริหารงานด้วยความมุ่งมั่น ส่งผลให้โรงเรียนหนองผึ้งวิทยาคาร มีความพร้อมในการจัดการศึกษา ทั้งด้านอาคารสถานที่และบุคลากร สามารถสร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ จนทำให้ได้รับความไว้วางใจ จากผู้ปกครองและชุมชน ในการส่งบุตรหลาน เข้ามาศึกษาต่ออย่างต่อเนื่อง ขอบคุณ และ สวัสดี